ต้มอกไก่ให้กับเด็กๆนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลย ยังมีเหลืออีกนะคะ ที่ยังไม่ได้ต้ม วันนี้ต้มเท่านี้ก่อน เด็กๆรอกินกัน <laughs> ข้าวใหม่ก็เดินจีบสาว โอ้ย โอ้ย ทำไมใหม่ มีการหันหลังกลับด้วยนะ ใหม่ๆเอ้ย เดี๋ยวแม่รอให้มันเย็นก่อนแม่จะฉีกให้กินเนาะ จะฉีกให้เด็กๆกินกันนะคะ รอให้เย็นก่อน รอกันเต็มเลย อยู่ในครัวตอนนี้เยอะมาก ในครัวตอนนี้เยอะมากนะคะ ออกมากันเต็มเลยในครัว ที่ต้ม คุณย่าให้ตังมาซื้อไก่ให้กับเด็กๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณย่ามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ เดินมาลูกเดินมา ใหม่ๆเดินมา เดินมาเร็ว ใหม่ๆ หน้าตาใหม่ๆเอ้ย ฉีกเสร็จแล้ว รอกันเต็มเลย รอกันเต็มเลย <laughs> กินกันแล้ว กินกันแล้ว เหลือข้างในนะคะ ในบ้านคราวนี้ แล้วก็บ้านพ่อใหญ่ บ้านแตง แตงไทย แตงอ่อน แตงโมนะคะ อ่ะ กลุ่มในบ้าน กลุ่มในบ้านนะคะ สาวตอพ่อกล้วย ข้างนอกมืดหน่อย ขวัญข้าวตรงนู้น ข้าวนึ่ง สามสี สามสีกินไม่เป็น <laughs> ไปแล้ว สามสีไม่กิน กินไม่เป็น แตงไทย แตงอ่อน แตงอ่อนก็กินไม่เป็น เดี๋ยวรอแตงโมมากิน โอ้โห เด็กน้อย เด็กน้อยนี่กินเป็นเหรอลูกฮะ กินไม่เลิกเลยอ่ะ โอ้ย กินเก่งมากเลยเด็กน้อย เดี๋ยว เดี๋ยวแม่เอาอาหารเปียกมาให้ลูก กินแค่นิดๆหน่อยๆพอ เดี๋ยวมันไม่ย่อยเอาไง เพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพแม่ไม่เคยให้กินเยอะนะคะ เด็กๆอ้วก กินเยอะมากแล้วเด็กอ้วกนะคะ แม่เกงให้กินพอประมาณพอนะคะ ไม่ให้กินเยอะจนเกินไป ข้าวนึ่งก็ยังกินไม่หมดเลย ข้าวนึ่งก็กินไม่หมดเหรอลูก ข้าวนึ่งก็กินไม่หมดเนี่ย ขนาดให้นิดเดียวก็กินไม่หมดนะคะ ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งกินไม่หมด ของโปรดข้าวสวยนะคะ ไก่ต้มของโปรดข้าวสวย ตั้งแต่สมัยอยู่กับป้าเขาอะ ป้าก็จะต้มให้กินบ่อยๆนะคะ ข้าวสวยชอบกินมาก แตงร้านฟักทองไปไหนพ่อใหญ่ไม่กินเหรอลูก ฮะ เป็นอะไร ฮะพ่อใหญ่ <laughs> ฟักทองอยู่นี่ เดี๋ยวลูกๆหมาแป๊บนึงลูกลูกหมาแป๊บนึง เป็นไรทำไมต้องลิ้นออกฮะอากาศไม่ได้ร้อนเลยโอ้แป๊บเดียวหมดเลยฟักทอง ไม่ใช่แตงร้าน พ่อใหญ่กินละ กินแล้วนะคะ